กำลังจะ กำลังจะเดินทางไป ถ่าย MV ที่ไหนนะ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
ใช่
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ฟาร์ม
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 คนโทนี่ซื้อเอาไว้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าฟาร์มใหญ่ไหมนะฮะก็
ใช่ใช่ดูเราดูเรา
รู้สึกว่า หมอกเนี่ยเขาเดินทางไปเนี่ย
เราก็ไปกับรถส่วนตัวเราลิ่โมลิโมลิมูซีน
ใช
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองในการรับชม
Alright
โอเค
ถึงแล้วครับผม
ถึงถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูกองกัน ตามมา พี่โอ้โหติดตามในช่องมาตั้งนานนะครับเสียงจริงตัวจริงนะครับผมนะฮะโอ้โหติดตามมามาเจอตัวจริงนี่คือว่าสุดเลยนะฮะ
รางวัลรางวัลตุ๊กตาทองดารานำชาย
นะฮะ โดย
คือถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ห้าร้อยล้านวิวเพลงนี้นะ
ครับ อันยังไง
กูจะเผาฟาร์มกูเองเลย
ว้าเหรอ
เกิดไปห้าร้อยล้านวิวเพลงนี้นะ มันยังไง กูจะเผาฟาร์มกูเองนะ ว้า
มันมากกว่าห้าร้อยล้านวิวดิพี่ โอเคนะฮะ
เอาสามร้อยพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวพี่หมีต้องเต้นด้วยไหมเพลงนี้ฮะ
ไอ้เดี๋ยวซ้อมให้ซ้อมเขาได้
ซ้อมด้วยไหม
ซ้อม
ทำ TikTok ทำ
เต้นด้วย
TikTok
โอ้โหนี่ท่าท่าขาย นี่มาแล้วนี่ ท่านี้เลยกินหญ้าเนี่ย ท่าขายท่าขายชื่อโทนี่เหมือนกันเลย อันนั้นโทนี่หน้าหมี
หน้าหมีเราหน้าผี
เบ้ย
แยกกันไง
แย่ไหมหน้าหมีกับหน้าผีไปหนึ่งสองสามสี่ หก ออกจากตา ถึงทำพี่ลง
แต่นี้
อีกกี้หน่อยนึง
จุดจบสายเปนั้นคือต้องยอมรับความเป็นจริงที่โหดร้าย รักมีความหมายแค่เงินทอง อยากได้อะไรพี่โอนพี่ผ่อนแค่ทำสายตาอ่อนวอน พี่รีบให้น้องโดยทันใด
สามสองคิว ปั๊บปั๊บปั๊บ
เขาเรียกว่าอะไรไอ้ลักเก้เลย
เล็กเก้พี่
นั่นแหละมุกไปสิ เนี่ยแหละถึงบอกลักเก้พี่ ลักเก้เนี่ยเป็นมุกไงไหมเออ
โอเคครับผม
ตึงโป๊ะ
เออ นี่ก็ธรรมชาติ
ธรรมชาติพี่
อ่า
สามสองคิว ปั๊บปั๊บปั๊บทำไม
ทำไมน้องทำพี่ลง ไอ้น้า
โอ้ย งั้นคิวเลยลุงก็เหมือนเดิมลากควายมาตรงกลาง
ไม่ปล่อยดิ
แล้วก็ค่อยๆไหลเลื้อยลงมา
นี่
อ่ะเอาท่อนไหน
เอาเลยครับมาเดี๋ยวผมเปิดให้ห้าสี่สามสอง
ตอนเต้นปะ
จะมีภาพ
ไกลไปหน่อย
น้องใช้มันทำให้
อ่าตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร มา
สร้อยแหวนนาฬิกากระเป๋าหลุยที่พี่เพิ่งซื้อมาน้องเอาไป เป็นเฟอร์เก่า น้ำพี่แตกไหลนองออกจาก
ไปลุงปุ้งไปไปลุง
ยังดีกว่า ดับไปแล้ว
เฮียมึงแทงหลังกูปะเนี่ย
พี่แดนเซอร์
ไม่ใช่สีแดงมันถ้าแทงมันถึงแทงสีแดงสีดำมันไม่แทงหรอก
พี่พี่พี่แดนเซอร์สองคนครับครับผม
เออถ้า เป็นเสื้อสีแดงอ่ะ
back back up ข้างหลังให้หน่อยครับซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลยครับ
อ่ะมาตรงนี้มา ยืนควายหน่อย
อ่าเต้นเต้นได้เลยพี่เต้นได้เลย
อะไรมึงโดนแล้ว
ลุงลุงก็จะแบบ ร้องเท่ๆกล้องบ้างแล้วก็ปลอบใจเขาบ้าง
อันนี้หน่อยเอาเอาแรปไหม ท่อนแรปด้วยไหม
แรปแรปได้ไหม
ได้
ผมขอท่อน
นี่
เล่าเล่าเขาเออ
ผมขอ ครับขอแรป
มุมฟิวเลยแบบ
ไปหนึ่งฮุก
อ่าได้ก็เอามาเต็มเพลงเลยก็ได้ก็เอาคิวไปก็ก็สวิงไปแล้วกันนะ
อ่า
เผื่อไว้ใช้
สีหน้าพี่อ่ะ
อ่าทั้งเพลงเลยยาวไปเลย
สีหน้าพี่ยังเศร้าอยู่ไหม
หมดตัวอยู่คุณหมดตัวแล้วไม่มีความหมายแล้ว
อ่า เออนี่เราสอนเขาสอนเขาไป
เอ อ
ตอนนี้เออสอนไปเลยสอนบอกว่าเป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนพี่ก็
เออ
จุดจบสายเปนั้นคือต้องยอมรับความเป็นจริงที่โหดร้าย
นั่งให้เขาสอนก่อนนั่งให้เขาสอนก่อน
รักมีความหมาย
สวย ลุงร้องหน่อยเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำ
โอ้ยเฮีย
พอดี
พอดี
มา ชอบ โง่ มึงโง่ โง่ดูดิ
พี่ลงเอาเลย ไปคอนติเนียเรื่อยๆเล่นไป
Run.
เราอยู่ใจแป้งโหครับ
มากเกินไป
โอ้ยเฮียลุง
กูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรกูปิดตากูเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้เฮียนั่น ไม่รู้เฮียอะไรล่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยกูไม่ได้วิ่งเฮียอะไรเขาเลยเอา
ไอ้แป้งยังไงไอ้แป้งยังไงมันก็วิ่งไม่ทันกู
Run.
เออเออเออรัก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 โอ้ย เดี๋ยว
ที่ผมรักผมอ่ะ คือเอาง่ายๆมึงดูกูรวยขนาดไหนอ่ะ
เอาใครมา
เอาของหญิงคือแม่งเนื้อเรื่องคือ
เออ
มันโดนหญิงหลอก
เออ
ไอ้งอกเนี่ยโดนหญิงหลอกนะฮะแล้วก็ หลอกหญิงต่อ
เออ
แล้วหญิงก็มาเปย์เรา
หลอกกว่า
ถูกต้องหลอกกว่าเฟี้ยวกว่ารวย
รวยกว่ารวยกว่า
Okay.
กว่า
รวยกว่าแล้วเนี่ย
ใช่
หมดแล้ว
กูหมดสภาพไอ้สัส
ก็ดูแค่หนังหน้าก็น่าจะรู้แล้วดูดิดูหนังหน้าก็น่าจะรู้แล้วสภาพอ่ะ
ไหนถอดดิ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
ดูครับเด็กๆมึงคิดว่า
แยกแยกไอ้เหี้ยแยกพอ
มึงคิดว่าควรเอาตามไหมมึงดู
เดี๋ยวเฮ้ยมึงถ่ายงานกูก่อนเหี้ยมึงอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
มึงคิดว่าควรเอาตามไหมดูผู้ใหญ่อย่างเงี้ยลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถ่ายกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมึงค่อยตีกันมึงรอก่อนเดี๋ยวกูให้มึงตีในฉากวันนี้เอาไหม
มีด้วยเหรอมีฉากตีกันด้วยเหรอ
เอาไหมเอาไหมเต็มที่ไหม
มีฉากตีกันด้วยเหรอ
ได้
กล้าไหม
ได้โอ้ย
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ผมได้กระซิบมาด้วยว่า
เออ
ว่า
ได้กระทืบ
ยูทูบเบอร์นะฮะก็
นิชากระทืบด้วย
กระทืบใคร
คงจะต่อบทกันนะฮะผมนะ
นี่ไง จะเอาให้ยับเลยอ่ะ
เออ
ถ่าย Mv นะครับผม
งัดแม่งหน้างัดจริงเลย
เออ
เอาเอาในในท่าท่าไหนนะท่า
เลือดไม่ต้องใช้
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไหนท่าไหน
นี่ นี่
เนี่ย
นี่
ตักแล้วตักให้ลอยเลยกูตักให้ลอยเลย
นี่ นี่
อันนี้อันนี้เบอร์หนึ่งไป
เดี๋ยวจัดให้
อ่ะ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ตีกัน
Okay.
อ่า
นะ
อืม
แล้วเต็มที่ไปเลย
โอเค
เดี๋ยวไม่ห้าม
ใช่
ตายเท่านั้นตายเท่านั้น
ฉากนี้คือไม่ต้องใช้ซี จี แล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้า
ใครไปแม่งไม่ต้องไปจัดแม่งตรงนี้
เออ
โอเค
ใช่ไหม
รู้เรื่อง
ได้
อ่า
เอาเอาเลยไหม
จัดเลยเด้รออะไรอ่ะ
เอาเอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยถอดท้องก่อนไหมฝากไว้
อ่ะไม่ต้องหรอกเอาเลยเลยอย่างนี้เลย
เอาเลยเอาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องกูก่อน
อ๋อโอเค
รอแป๊บหนึ่งอ้าวรอก่อนแป๊บหนึ่ง
เอากล้องพี่ไปเลย
โอเคไป
มาไป
ก็มีแค่กูมึงเป็นเด็กเป็นเล็กมึงอย่าเล่นแบบ มึงอย่าไปเล่นแบบนี้คนเขาเนี่ยมึงไปดูใต้คอมเมนต์นะเขาด่ามึงทั้งนั้นเลย
คือจริงๆ
เฮ้ยเล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
มึงทำไมวะกูบอกว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยถ่ายให้จัดการนี้ จัดการนี้
อะไรกันนักหนานะพี่น้องประชาชน
เออ เออ
อะไรกันฮะมีอะไร อันนี้อะไร
ไม่ พูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
พูดรู้เรื่องหรือเปล่า
เออ
นะมึงโหลดกันหรือยังคนละครึ่งอ่ะพวกมึงโหลดกันหรือยัง
เออโหลดอะไรวะ
โหลดคนละครึ่งอ่ะโหลดกันหรือยัง
โหลดอะไรโหลดอะไรหนอคนละครึ่งแอปคนละครึ่ง
ทำไม
เออ
มองหน้าอะไรไม่มีอะไร ใครอยากให้ผมเป็นนายกต่อขอเสียงหน่อยครับ กูไปก็ได้ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้กู
เหมือนกลัวเหมือนกลัว
ช่องกูอยากบินว่ะบินอีกรอบแล้ว
นายกคนนี้
เออไอ้เหี้ยนี่แหละ
อ้าวนึกว่าคนนั้น
ไอ้สัตว์ตู ลุง ไอ้สัตว์ตู
ผมไม่รู้แล้วมันพูดผมไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
ผมไม่รู้
ไอ้สองลุง
ไม่ยอมอยู่แล้วไอ้เหี้ยแจ็คเนี่ย
ใคร ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง สรุปนาฬิกานี่ยืมใครเข้ามา กูไม่รู้มึงรู้ปะล่ะ
รู้ไม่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 รู้แล้วใครจะไปรู้ว่า
กูไม่รู้ไม่มึงไม่รู้แล้วใครก็จะรู้กับมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งบทแล้วค่าตัวแพงด้วยนะไอ้สัตว์คือค่าตัวมาโคตรแพงแต่แม่งพูดแค่ไม่รู้อ่ะมึงคิดดูดิ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโจรโจรผม
ครับผมนะฮะแนะนำนะฮะ
แป้งฝุ่นครับแป้งฝุ่นครับยังไง
แป้ง
ครับ
ฝุ่นนะครับหลายคนคงรู้จักนะครับ
ครับผม
ใครใครจะกินหญ้านะฮะประชาชนจะกินหญ้า
เมื่อกี้ประชาชนจะกินหญ้าแล้วฮะทุกวันนี้จะกินหญ้าแล้วนะครับ
ประชาชนจะกินยาก
แล้วรัฐบาล
โอเคนะฮะ ครับผมนะก็นี่ฮะเรียบร้อยนะฮะหลายๆคน ถ่ายเข้าฉากแล้วครับวันนี้ก็มาถ่ายเพลงเพลงอะไรนะลืมแล้ว น้ำแตกเออนะฮะนี่
เฮ้ย
ไม่ว่าจะเป็น
เพลงจุดจบสายเปย์
เอ้ยจุดจบสายเปย์อันนี้ไม่ไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดไม่ไลฟ์สด
เพลงน้ำแตก
จุดจบสายเปย์แล้วเมื่อกี้บอกว่าน้ำแตกเลยฮะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ
อะไร กูไม่อยากถ่ายได้
ที่หายกี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ย
ป้าเออกูรู้แล้วว่าไม่รู้อ่ะ
เหี้ยเอ้ยจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ยแต่ละคนนู่นไอช่องนู้นมันก็ขี่นะไอเหี้ยเดี๋ยวขี่ก็คว่ำขี่ก็คว่ำอยู่เนี่ยโอ้ย ปวดหัวไอเหี้ย เออเฮ้ยไม่ทำนะเพลง
ครับตอนนี้เราอยู่กองถ่ายนะครับ ของเพลง จุดจบสายเปย์นะครับของหม่อมถนัดแดกนะครับเพลงที่สองนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ลุงโทนี่หน้าหมีนะครับกำลังจะสื่ออารมณ์นะครับร้องไห้นะครับผมนะฮะดูเลยครับ
เสียงได้ลุง
ห้าสี่สามสอง and action
สายตา
เออ เออ ดี
Okay.
หน้าเขาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยลุงลุงต้องเหมือนร้องไห้จริง
ครับ
ผมไม่อยาก overacting อันเนี้ย เพราะว่ามันเป็นฉากที่คนดูต้องเชื่อว่าลุงแม่งโดนหลอกจริง
Okay.
เอาไอ้เหี้ยให้ตัวหนังหลัก
น้ำที่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำที่หลั่งไหลนองออกจากใจ
ตายไป
เจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำ
มาดูสมหน้าคนที่เอากูมาฆ่าครับ เอาคือเอากูมาฆ่า
เออ
เออเอากูมาฆ่าเพื่อ มากเลยครับ
ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวกูมีกูมีฉากฉากอื่นต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
Mv เรายังไม่จบ Mv ยังไม่จบ
เทคอะไร
จุดจบสายเปย์
แล้วบอกเป็นพระเอก
ก็พระเอกนี่ไง นะ
นี่สภาพพระเอก
ทำดีๆทำเป็นที่ไหนล่ะต้องทำเหี้ยๆอย่างนี้แหละ
อืม
เออ ไปไปจ้า